ทุกคนคิดว่าปืน เอ เอ็น เก้าสี่ ปืนฟรีกระบอกนี้เนี่ยมันยิงแรงจริงหรือเปล่า ตอนนี้ผมสนใจปืน เอ เอ็น เก้าสี่ กระบอกสีม่วงนี้มากเลย เพราะว่าค่าสถานะปืนเนี่ยบวกอัตราในการยิงสอง บวกความแม่นยำหนึ่ง ลบความเร็ว reload หนึ่ง นั่นเอง ไหนลองจับดู หุยโคตรเท่ มีเอฟเฟกต์ประกายเงาวาร์ปด้วย แบบนี้ก็แจ่มเลย มา เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะทำการแลก skin ปืน เอ เอ็น เก้าสี่ ไปเล่นเลยนะครับ ตอนนี้ผมสนใจกระบอกสีม่วงมากเลย เพราะว่าผมดูจากค่าสถานะปืนแล้วเนี่ยมันดีจริง โอเค ผมก็จะใช้โทเค็นแลกไปเล่นเลยนะครับ มาทีนี้เรามาดูกันว่าปืนฟรีกระบอกนี้เนี่ยมันจะยิงคนแรงจริงหรือเปล่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่านะครับ ไป ตอนนี้ก็มาเจอกันในเกมแล้วนะครับ ผมเนี่ยก็จะลงที่เมืองพีคนะ เพราะว่า เอ เอ็น เก้าสี่ เนี่ยมันชอบ drop อยู่ที่เมืองพีคมากเลยนะครับ อุ๊ย แล้วมีคนลงเยอะมากเลยนะ อุ๊ย แล้วด้านล่างใช่ปะน่ะ เอ้า ใช่ทุกคน ลงมาถึงผมก็ได้ เอ เอ็น เก้าสี่ เลย เอ้า แล้วตรงนี้ เอ้า ยังไงเนี่ย มาคนเดียวหรอ เอ้า นึกว่ามากับเพื่อนไม่ใช่หรอนาย เรียบร้อย ร่วงหนึ่ง <laughs> ต้องไปกดเกมใหม่แล้วไหมเนี่ย มาคนเดียวอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยสิครับ หุย หวานเจี๊ยบ ในกล่องเหลืองมีปืนอะไรเนี่ย อุ๊ย มี เอ ดับเบิลยู ด้วย อุ๊ย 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 มาแต่ไหนเนี่ย เอ้า จอบลอย เดี๋ยว ขอวิ่งหนีแป๊บ <laughs> ฉันไม่อยู่ให้เธอยิงหรอกจ้ะ เอ้า แล้วด้านหลังมา เดี๋ยว โอ้ พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก เดี๋ยวนี้ผมโดนทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะครับ ผมโดนล้อมรอบด้วยกระสุนปืนที่กลางสมรภูมิ วิ แล้วข้างหน้า เดี๋ยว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  เอ้า ผมเปลี่ยนปืนผิด วิ แล้วถอดเสื้อมางี้ เอาวัยรุ่นเมาเกา วิ เดี๋ยวขอวิ่งหนีเขาบ้านแป๊บ แป๊บ แป๊บ บอกว่าแป๊บไง เอา เอ้า <laughs> แล้วยิงล้มเอาไว้อย่างนี้ ไอเราก็ได้คิวฟรีเลยสิครับ หุย หวานเจี๊ยบ อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะขอฟาร์มกระสุนไปเยอะๆ เดี๋ยวขอปืนลูกซองคืนก่อน เมื่อกี้ผมวิ่งหนีตีนแตกเลย เปลี่ยนปืนผิดด้วยนะ ประเด็น ในเมื่อเราอยู่กลางสมรภูมิกระสุนปืนอย่างนั้น เราจะไม่วิ่งหนีได้ไงล่ะวัยรุ่น ลงมาถึงพื้นนึกว่าสงครามโลก อุ๊ย เดี๋ยวนะ แล้วใครมันมาสะกิดเราวะเนี่ย สะกิดทั้งทีไม่ happy ได้ไง เอาเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆนะครับ อยู่แถวๆหลังหินนะ เอาแล้วใครน่ะมันตีนโผล่มาอย่างนั้น เอาแล้วไปนอนหลบอยู่หลังเสาอย่างนั้นน่ะ ง่วงนอนหรือเปล่า ถ้าง่วงก็ไปนอนนะ ฝันดีครับน้อง ถ้าเขาตอบกลับคืนมาว่าผมยังไม่ง่วงนอนครับพี่เมื่อกี้แม่ใช้ไปกรอกน้ำนี่ฮาเลยนะบอกเลยฮาแบบขำแห้งอ่ะแบบเฮ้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 อย่างเงี้ย เอาแล้วนี่ทำไมเงียบวะเนี่ยเมื่อกี้ยังเห็นยิงกันแบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลยเอานี่ไงทุกคนเขายิงกันอยู่เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะวิ่งอ้อมไปดูสักหน่อยนะคาดว่าเขาจะอยู่ข้างหน้าเอานี่ไงทุกคนเขาวิ่งไปฝั่งซ้ายแล้วเราก็จะวิ่งมาดักตรงนี้ ตรงนี้นี่ไงเห็นปะเราวางแผนเอาไว้แล้ว ทุกอย่างเป็นไปตามแผนและสเต็ป <laughs> เอาแล้วเมื่อกี้ยิงกันตรงไหนเนี่ย วิสงสัยเขาจะอยู่ด้านบนหลังคาหรือเปล่านะครับ ผมคิดว่าใช่นะเอ้าแล้วเขาขึ้นไปยังไงวะเนี่ย หรือว่าเวลาเรากระโดดร่มลงบนหลังคาเนี่ยมันจะมีปืน drop อยู่ใช่ปะอันนี้ผมไม่เคยลงบนหลังคาสักครั้งเลยนะส่วนมากเนี่ยผมมาลงที่เมืองพีคนะครับผมก็จะลงแต่แถวๆพื้นนะเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบลงบนหลังคาซะด้วยนะสิ เอาแล้วข้างหน้าแวบๆอยู่ข้างเสาใช่ปะน่ะเอาใช่จริงด้วยจริงด้วยนี่ไงทำอะไรอ่ะ สงสัยกำลังนั่งจกข้าวเหนียวกินกับส้มตำโหแบบนี้ไม่ได้นะนายข้างหน้าให้เรียกเราด้วยนะเข้าใจไหมเพราะว่าเราก็หิวเหมือนกัน ไอเราก็มาเล่นเกมแท้ๆจินตนาการไปสูงถึงกับขั้นกินข้าวเลยเอาแล้วฝั่งนี้ยิงกันนี่ไง เอาแล้วจะวิ่งหนีไปไหนเนี่ย เดี๋ยวผมขอหลบแป๊บหนึ่งเผื่อเขายิงส่วนมา เอากลางไอ้วอทำไมรีบกลางจังเลยวะเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปเช็คเลยนะครับ มาดิมาดิเรียบร้อยฮะล่วงเอาเดี๋ยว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 บนหลังคามี บนหลังคามีหวยแตก <laughs> เอ เอ็น เก้าสี่ ปืนฟรีกระบอกนี้เนี่ยก็ยิงดีเหมือนกันนะเนี่ยยิงโคตรแรงเลย ตั้งแต่ลงมาถึงพื้นเนี่ยผมล่อไปตั้งแปดคิวเลยนะ รู้สึกว่าติดใจเมืองพีคเข้ามาทันทีเลยถ้าเกิดว่ามีคนมาลงด้วยทั้งแมปเนี่ยผมอาจจะอยู่แต่ตรงนี้แหละผมจะไม่หนีไปไหนนะครับผมก็จะค่อยๆล่อยิงทีละคิวทีละคิวเหมือนที่ผมลงมาถึงพื้นเนี่ยผมก็ค่อยๆเล่นยิงเอาทีละคิวเห็นปะจนผมได้มาแปดคิวเลยแต่ว่าช่วงที่ลงมาต้นเกมเนี่ยเอาเดี๋ยวมาจากไหนวะเนี่ย ฮ่าตกกระจายหมดตกใจทั้งทีปืนพี่ก็ลั่นเลยสิครับน้อง เมื่อกี้ผมพูดถึงไหนแล้วนะช่วงต้นเกมเนี่ยตอนที่กระโดดร่มลงมานะครับคนเยอะมากเลยเหมือนจะมาลงอยู่ประมาณยี่สิบคนเลยก็ว่าได้นะครับ แต่พอมาหาไล่ยิงหรือว่าไล่ล่าจริงๆแล้วเนี่ยคือแทบจะไม่ค่อยเห็นคนเลยนะหรือว่าตี้อื่นเนี่ยเขายิงกันเสร็จแล้วผมเนี่ยค่อยไปยิงต่ออะไรประมาณนี้มั้งมันก็เลยทำให้ผมเห็นว่าเออคนเหลือน้อยแต่ว่าตอนนี้ผมได้ล่ายิงคนนะครับส่วนคนที่ผมกำลังจะไปล่าเนี่ยเขาอยู่แถวๆใกล้ๆโรงสีนะคาดว่าผมวิ่งลงเนินลงไปเนี่ยน่าจะเจอเขาเลยนะครับตอนนี้ถ้าจะให้ผมเดานะเขาน่าจะรอดักยิงผมเหมือนกันนะครับเนี่ยเอานี่ไงเราวิ่งที่โล่งอย่างนี้ อย่างนี้เรียบร้อยฮะล่วง เมื่อกี้เขาน่าจะตึงอยู่นะครับ แต่ว่าเขาเล่นไม่ระวังเอง ผมก็เลยยิงง่ายหน่อย ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยไปหาที่หลบหรือว่าที่แอบ เวลาผมยิงเขาเนี่ยอาจจะยิงยากหน่อยนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าคนเริ่มเหลือน้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะเริ่มหาคนยากขึ้นนะ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะขอขับรถนะครับ ไปหาไล่ล่าเลยดีกว่า เพราะว่าจะได้ยิงคนแบบรวดเร็วนะครับ เวลาที่ผมเนี่ยวิ่งหายิงคนนะ มันทำให้ผมรู้สึกน่าเบื่อยังไงไม่รู้ จริงๆแล้วเนี่ยผมก็อยากยิงแบบต่อเนื่องนะ สมมุติว่ายิงอีกคนเสร็จแล้วก็มีอีกคนเข้ามาอย่างนี้ มันจะทำให้เกมนั้นเนี่ยเล่นสนุกแล้วก็เล่นมันเลยทีเดียวนะครับ โอเค ไหนๆก็หาคนยากแล้ว เดี๋ยวผมก็จะขอล่าเลยดีกว่า ง่ายดี เอานี่ไงทุกคนอยู่ใกล้ๆเราด้วยนะครับ เขาน่าจะอยู่แถวๆคลังแสงนะ ใช่หรือเปล่า นี่ไงจริงด้วย จริงด้วยล่วงฮะ แล้วไปยืนอะไรนะที่หน้าคลังแสง ไม่มีกุญแจเปิดแล้วไปยืนเหงารอเพื่อนหรือเปล่า แล้วเพื่อนนายก็ไม่รีบมาด้วยนะ อุตส่าห์รอ เจอแบบนี้แฮปปี้ทั้งทีมเลยทีเดียวแหละ โอเค ยิงนายเสร็จเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไปทำการล่าต่อเลยนะ ตอนนี้ทั้งแมปคนก็เหลืออยู่ที่สิบคนซะด้วย แล้ววงก็กว้างด้วยนะครับ จึงทำให้ผมเนี่ยหาคนยาก ผมก็เลยต้องหาตัวช่วยนั่นก็คือตู้และตาล่าสังหารนั่นเอง อุ๊ย แล้วตอนนี้ผมล่าโดนตี้ตึงซะด้วยนะครับ งานนี้ผมจะเละหรือเปล่า ยังไงแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปลองดูนะครับ พอดีว่าอยากลองกอง หุย อยากคองลอง หุย อยากลองของ หุย ถูกแล้ว แม่เล่นเองหาเองซะแหละ ตอนนี้คนที่โดนผมล่านะครับ เขาก็อยู่ข้างหน้า อุ๊ย เดี๋ยว เพื่อนเขาหรือเปล่านี่ แล้วอยู่ด้านบนตรงหลังเสาไฟฟ้านะครับ วิ่งออกมาสิ เอา นี่ไงวิ่งออกมาจริงด้วย จริงด้วย เอ้า เจ็บพอสมควรเลยนะ น่าจะเจ็บมากน่าดู เดี๋ยวขอวิ่งเข้าบ้าน อุ๊ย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  เดี๋ยว อะไรเนี่ย รอซะเลือดเราเหลือน้อยเลยนะนาย เราเกือบตุยเลยไหมล่ะ เมื่อกี้ผมลืมกางไอ้วอนะครับ ผมเล่นประมาทไปหน่อย นะ ตอนนี้เขาวิ่งมาใกล้ๆผมละ เดี๋ยวผมก็จะกางไอ้วอล่อไป เขาน่าจะวิ่งอ้อมมาซ้ายนะครับ เดี๋ยวผมหลบอยู่ตรงนี้ เอานี่ไงมาละ มาละ มาละ เรียบร้อยล่วงฮะ แล้วเพื่อนนายอยู่ตรงไหน อุ๊ย เดี๋ยว พูดยังไม่ทันขาดคำเลย ขอซ้ำเปียบ ขอวิ่งขึ้นบ้านแป๊บนึง อุ๊ย อุ๊ย แม่ดุซะด้วย ดีนะวิ่งขึ้นบ้านทัน ไม่งั้นเราเนี่ยแจกคิวฟรีไปแล้ว และได้ยินเสียงเหมือนเขาจะวิ่งออก จะวิ่งออก เอ้า จริงด้วยนะครับ ตอนนี้เขากำลังจะวิ่งอ้อมนะฮะ เขาน่าจะหาทางชุบเพื่อนเขานะ เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไปดักตรงข้างหน้าเลย ยังไงเขาก็วิ่งมาตรงนี้อยู่แหละ อยู่แหละ อุ๊ย เดี๋ยวผมยิงพลาดทุกคน ยิงพลาดไปเม็ดนึง เอ้า ไอวอลกลางไม่ติด เดี๋ยวเกือบตุย เอ้า อุ๊ย เดี๋ยวตรงนี้มันวิ่งออกไม่ได้ เดี๋ยวขอพันยาก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมเล่นใจร้อนไปนิดนึง เกือบผมตุย มา ตอนนี้ผมพร้อมแล้ว ผมเนี่ยก็จะรีบไปไล่ยิงเขาเลยนะครับ ผมจะไม่ให้เขาเนี่ยได้มีทางไปหาชุบเพื่อนเขานะ ตอนนี้เขาวิ่งอ้อมไปฝั่งซ้ายนะครับ อุ๊ย แม่เล่นดักอย่างนี้เลยเหรอ อุ๊ย เอ้า มี skill พุ่งด้วยนะครับ แม่สาวคนนี้ step เขาดีจริงๆ มา ผมทนไม่ไหวแล้ว ผมอยากจะดวลปืนแล้ว อยากจะดวลปืนแล้ว <laughs> แม่ step เขาดีจริงๆเลยนะครับ ผมเนี่ยเกือบเอาเขาไม่ลงเลย มาเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะทำการล่าต่อเลยนะครับ โอเค ตอนนี้คนที่ผมล่าเนี่ยเขาก็อยู่แถวๆหอนาฬิกานะครับ พอดีเลย ผมมีที่ดีดอยู่สองอัน ผมจะใช้ที่ดีดดีดไปเลยนะครับ มันจะได้แบบว่ารวดเร็วหน่อย ผมก็เป็นคนแบบว่าขี้เกียจวิ่งซะด้วยนะสิ ที่นี่ก็ว้าวุ่นเลย มา ดีดไปเลย อุ้ยเดี๋ยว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 ต้นไม้ต้นไม้ อุ้ยทำไมมันเป๊ะอะไรขนาดนี้วะเนี่ย เอา นี่ไง เพื่อนเป็นไงตกใจเราอ้าเปล่า เมื่อกี้นายเห็นเรากระโดดลงมาจากต้นไม้ใช่ไหม ในจังหวะนั้นเนี่ยเราพอจะอ่านความคิดนายออกนะ ว่ายังไงเนี่ยนายก็ต้องพูดว่า หุยไอ้นี่มันมายังไงวะ มันมาจากไหนวะ ทำไมมาจ้าเอ๋เราแบบนี้ หุยและในตอนนี้เนี่ยคนก็เหลือสามคนด้วยนะครับ ถ้าไม่รวมกับผมเนี่ยเขาก็จะเหลืออยู่ที่สองคนนะครับ เอาว่าแต่สองคนน่ะเขาไปอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เอาเดี๋ยวเห็นแวบๆด้านบนเมื่อกี้ นี่ไง หน้ากากไอ้วอลเล่นด้วยนะครับ ผมเนี่ยก็จะทำการเจาะเลย ปืน เอ เอ็น เก้าสี่ เราแรงอยู่แล้ว มาดิวัยรุ่น เอาอะเป้า มาดิ เนี่ยเราทำการเจาะไอ้วอลขู่นายแล้วนะ นายไม่กลัวเราบ้างเลยเหรอ มาดิ สนใจเราบ้างหน่อยก็ได้นะ ตอนนี้ผมก็ต้องเล่นใจเย็นนะครับ เดี๋ยวผมรอจังหวะที่เขาเนี่ยวิ่งขึ้นหรือว่าวิ่งลงนะ แล้วผมเนี่ยก็จะทำการยิงสวนเขาเลยนะครับ ตอนนี้เขาหลบอยู่ที่หลังเสาไฟฟ้านะ เขาไม่ยอมออกมายิงกับผมเลยนะ ตอนนี้ และอีกคนนะครับเขาก็อยู่ที่หลังไอ้วอนะ ซึ่งเขาเนี่ยก็จะแบ่งแยกกันเล่นสองทางเลยนะครับ อีกคนเนี่ยก็จะอยู่ด้านบน ส่วนอีกคนเนี่ยก็จะอยู่ด้านล่าง ตอนนี้ผมยิงกับเขามานานมากแล้วนะ ผมยิงเขาไม่ตายสักที อุ๊ยแล้วด้านบน ด้านบนอยู่ที่แถวๆหลังต้นไม้นะครับ และอีกคนตอนนี้กำลังดันเข้ามา อุ้ยแล้วทำไมไม่ตายอ่ะ ผมยิงโดนไปตั้งหลายเม็ดนะครับ โคตรหนังเหนียวเลยก็ว่าได้นะ ไม่รู้ว่าผมจะได้ที่หนึ่งหรือว่าที่สองนะทุกคน แล้วผมก็ต้องแบบดันเข้าไปแหละ แม่ปาระเบิดมาใส่ผมด้วยนะ อุ้ยนี่ไงมาแล้ว อุ้ยเดี๋ยวปืนลูกซองผมยิงพลาดทุกคน อุ้ยอะไรครับเนี่ย อุ้ยแล้วเขาดุซะด้วยนะ ดูดิ สองลุมหนึ่ง จะไหวอะเป้า ไม่ไหวก็ต้องไหว อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วปืนลูกซองผมยิงไม่ตาย อุ้ย เอ้า ทุกคนเรียบร้อย โอเค ไม่เป็นไร ถ้าเกิดจะมารุมเราขนาดนี้ เอาที่หนึ่งไปเถอะ ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะไม่ได้ที่หนึ่งในเกม แต่ว่าคนดูเนี่ยก็เป็นที่หนึ่งในใจของเราอยู่แหละ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับเจ้า skin ปืน เอ เอ็น เก้าสี่ ส่วนตัวผมนะครับ ก็คิดว่าปืนกระบอกนี้เนี่ยถือว่าดีที่สุดแล้ว แล้วก็ยิงมันซะด้วยนะครับ โอเค ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะ ขอสักสองไลค์ก็พอละ ยังไงแล้วเนี่ยก็ต้องขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม